สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดียน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว้าครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอางัวหลายครับมื้อนี้ต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับดื้อ แม่นี่ของผู้ใดครับนี่ ไม่รู้เลย บ่แม่นเจ้าของเนาะมากินไอติมซื่อๆเนาะ
ครับผม
ไม่ใช่เจ้าของงัวครับมากินไอติมเฉยๆ ห้อยวัดไปใช้ละวันนี้ นี่เสิร์ชห้อยท็อปไปใส่ อันอันอันบอดไว้อยู่ใส่ละยอดมีบ่
เบิดแล้ววะ
โอ้ขายดีซะสันห้องห้อยวัดบ่นี่
นี่ละแม่นนั่น
ห้อยวัด
สวยๆเลย
ห้องห้อยวัดบ่
พอแล้วค่อยนี่แล้ว
เดี๋ยวได้นี่เสิร์ชให้หน้าห้อยให้ห้อยท็อปมาก่อน ห้อยวัด วัดดีครับโอ้มีตัวเดียวตัวนี้บ่แม่นบ่
มีตัวเดียว
โอ้บ่แม่นมีตัวเดียวนอนอยู่นี่เนาะ เอาลูกขึ้นมาดูแม่สาวสวยๆนี่ ของห้อยนัดเด้อมื้อนี้ บ่เห็นโดนแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่งมาเด้อห้อยนัดเพิ่งมาเป็นแม่สาวเนาะจักปีแล้วนัดนี่
ปีนึงนี่ครับ
ปีเดียวสูงเท่าไหร่นัด
สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบือดึงก็สวยเนาะ
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
ประกันเลยแข้งขาดีของห้อยนัดสิประกันตำนี้ทุกอย่างเด้อ
คืนเงินในทุกบาทครับมีปัญหา
เออถ้ามีตำนี้ ขึ้นเงินให้ เอาถ่ายสวยๆเด้อ ชบนี่ สีแสงแดดเท่าไดล่ะครับราคา
ไปหมื่นหกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับแม่สาวหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เบอร์โทรครับ ศูนย์หกสี่ ฮะ
แปดเจ็ดห้า
ศูนย์หกสี่แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองสี่
สามหนึ่งสองสี่ เอา หอยนัดอำเภอนามน อืมกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ พูดอ่ะหัวพี่ว่าไปนี่อะไรตัวนั้น
เอาแว่นตาคือบ่ใส่
หาใส่ก็ได้ตัว
<laughs> อันนี้ก็แม่นบ่ยายเสือนี่
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวให้ห้อยท็อปมาซะก่อน
แล้วกันเราไปเลย
หอยนิรันนี่ได้ง่วงงามได้น้องหอยนิรันมื้อนี่ โอ้ห้อยนัดต่อบ่ อืม อ๋อ ของห้อยเล่าอย่าง โอ้ขายแล้ว ห้อยนิรันขายแล้ว ของเฮาบ่ ใส่ตัวใด มีบ่